สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Revice DX QUETZALCOATLUS White Stamp ซึ่งก็เป็น White Stamp แบบพิเศษที่มาพร้อมกับ White Leo White Stamp แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย และนี่ก็คือ QUETZALCOATLUS White Stamp ที่ยังคงมาในธีมสีม่วง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ QUETZALCOATLUS หนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานบินได้ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ด้านหลังก็จะเป็นต้นแบบของร่างฟอร์มนี้ Kamen Rider Faiz Accel Form และสัญลักษณ์ของ White Stamp ชิ้นนี้ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับ Putera White Stamp กันดูบ้าง ก็ต้องบอกว่าเป๊ะทุกมุมนะครับ และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Revice QUETZALCOATLUS Genome สำหรับคำบรรยายก็คือ Buddy Up เร็วเกินไป ตรวจจับไม่ได้ จำไว้ให้ขึ้นใจ QUETZALCOATLUS 3 2 1 SKY OUT สำหรับช่วงท้ายก็เป็น Easter Egg ถึงการนับถอยหลังของ Kamen Rider Faiz Accel Form และในส่วนของท่าไม้ตาย สำหรับคำบรรยายก็คือ Buddy Up ท่าไม้ตาย ท้องฟ้า ควบคุม Quetzalcoatlus
こんなバイスタンプも見つけちゃったの？まだまだバイスタンプ足りてないぜ。
必殺承認。ダークネスフィニッシュ。
<laughs>
バーサスアップ。オーバードライブパワーダイブ仮面ライダーライブ。必殺承認。ジャスティスフィニッシュ。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX QUETZALCOATLUS White Stamp ภาพรวมก็ต้องบอกว่าย้อมพูเทรา White Stamp มากันแบบเต็มๆ เหมือนกับไวเลโอและคอนดอร์ White Stamp สำหรับทางไวเลโอและ Quetzalcoatlus จุดที่ผมคิดว่าน่าซื้อก็คือ มีเสียงและรูปภาพเฉพาะบน Demons Driver แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเก็บเฉพาะร่างหลักก็ผ่านกันไปได้อย่างสบายๆ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ